โอเค ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับโอ๊ยตกนะวันนี้ก็อยู่กับขวัญใจ roblox
ขวัญใจ Roblox
วันนี้เราจะมาทำ challenge อะไรนะ เก็บตังค์สุ่มผลครับผม challenge เดิมเป็นไง challenge เดิมที่แสนจะ อะไรไม่รู้นะครับ ตอนนี้นะท่านผู้ชมเราเก็บตังค์ได้เจ็ดแสน นะ เราจะตามล่าหาเงินอีกสักประมาณ สี่หมื่นอะ แค่สี่หมื่นพอแล้วเดี๋ยวเราจะไปสุ่มผลนะครับผม แล้วตอนนั้นน่ะ เราสุ่มผลไปใช่ไหมนอกรอบท่านผู้ชม เราสุ่มผลไปท่านผู้ชม แล้วประเด็นคือ เราได้แต่ผล rocket จากที่โลกหนึ่งอะแล้วพ่อบอกว่าเราไปสุ่มผลที่โลกสองใช่ไหมทุกคนดูเราได้ผลอะไร ได้ผลดีมาก ได้ผลโมจิครับท่านผู้ชม เราได้ผลโมจิอะคือแบบ ไม่ไม่รู้ว่าได้ได้ยังไงนะท่านผู้ชม แล้วตอนนั้นคือเราให้ทั้งป๊าป๊าคิวมามาตามสุ่ม ตอนนั้นเราสุ่มที่โลกหนึ่ง ได้เกลือมาก ได้ผลช็อป ได้ผลเอ่อสไปซ์ได้ผล เอ้ยได้ผลสปิกอะไรอย่างเงี้ย ได้ผลกากมาก เราก็เลยแบบเอาไปสุ่มที่โลกสองนะครับผม แล้วตอนนี้เราจะทำการไปเอ่อเกาะอะไรนะ เกาะโดฟามิงโกนะครับผม เราจะไปเอ่อฆ่าโดฟามิงโกกับไอ้นี่ก่อน กับไอ้พวก ไอ้ไอ้ไอ้ลูกน้องของมันนะท่านผู้ชม ไปครับ เราจะเราจะไปเก็บตังค์ระหว่างการเดินทางนะครับผม สามารถทำได้ตลอดเวลา รอก่อน โอเค เออ นี่อยู่ได้ฟลามิงโกอยู่ไหมอ่าอยู่ ทำภารกิจก่อน เออมันคืออันไหนนะ อันนี้ปะ อันนี้แหละโดฟลามิงโกนะฮะ ตัวเดียวนี่ เออ อย่างตึงครับ แป๊บเดียวตาย ต่อไปตัวนี้ใช่ไหม ตัวตัวนี้มันตัว ชิป อันนี้แหละ อันนี้เราอัดอัดเราอัดคลิปในในรถนะฮะเลยอาจจะเสียงมีเสียงอะไรนิดนึง โอเค ต่อไปตัวสุดท้ายวอนเดอร์ปะ วันเดนวันเดนวันเดอร์อะไร เออ เออเรียบร้อย ไปท่านผู้ชมได้แปดแสนบาทนะครับผม เดินทางไปต่อ เราจะไป ที่โลกสองกันเลยนะครับ ไป speed speed ภายในสามสองหนึ่ง คือแบบว่าเราไม่เคยคิดเลยนะว่า เราจะได้ได้เงินเยอะอยู่นะ เราแอบไปฟาร์มนอกรอบมาท่านผู้ชม แอบไปฟาร์มนอกรอบ ไปกันต่อ ไปจ้า go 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 วันนี้เราอาจจะทำเอ่อทำสูตรด้วยนะครับผม และสูตรของเราเราก็จะทำมั่วๆเอานะฮะ เราจะลองทำสูตรที่แบบว่าเคยมีคนทำกัน ขอพวกกระโดดหน้าคนสุ่มสองที เอ๊ะ เราต้องไปเกาะกลางใช่ไหม เกาะกลางอยู่นู่น กระโดดอ่าหน้าคนขายสามที แล้วก็ อะไรนะ แล้วก็บอกว่าวิ่งวนเดินวนอะไรอย่างเงี้ยผู้ชม แป๊บนึงเราหาก่อนว่าคนในนี่อยู่ไหน ฝั่งนี้ปะ โอเคนี่นะฮะทำการไปโลกสองเลย Let's go แล้วครับผมท่านผู้ชมเราทำการไป คาเฟ่กันเลยนะครับ คาเฟ่คาเฟ่ เราจะใช้ flash step เหม็นไกลเลยเว้ย ไปต่อ อืม มุ่งหน้า ได้แล้วถึงแล้วนะครับผม เราจะใช้สูตรที่มั่วมากเลยนะครับ อันดับแรก เราจะต้องเปิดฮาคิสังเกตแล้วก็เปิด เอ่อ เปิดฮาคินะครับ เดินวนสามรอบ สอง สาม แล้วก็ พลังทั้งหมดใส่คนสุ่มนะครับ เออแล้วก็อันนี้ แล้วก็พลังทั้งหมดใส่คนสุ่ม อ่ะ นี่ นี่ อันนี้ อันนี้มาหนึ่ง อันนี้ แล้วก็อันนี้ แล้วก็กระโดดบนหัวสามที หนึ่ง สอง สาม เราจะยังไม่ดูนะผู้ชม ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับ แต่เราจะไม่เห็น เขานะสามสองหนึ่ง เฮ้ย ดีอยู่มั้ง ดีก็ว่าแล้ว อะไรเนี่ย ผลทราย โอ้ ท่านผู้ชมเก็บเงินมาตั้งนานได้แค่นี้ ได้แค่นี้จริงๆดี ได้ผลทรายแต่ก็ยังไม่มีนะ คือเก็บได้ เอ้ามีแล้ว มีแล้วด้วย ทิ้ง แต่เรายังไม่ทิ้งนะผู้ชม เราจะเอาไปแอบนะครับ ตอนนี้ดูก่อนว่าผลอะไรเหลือบ้างนะฮะ ผลดีไม่เหลือเลยสักผล ไป เราจะทำการไว้ตรงข้างบน ตรงนี้ไม่เอาเดี๋ยวมันดูเนียนไป U E U N C ไม่ ชึบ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 อ่ะ ตรงนี้เลย เอาดิ ใครโชคดีก็ เอาไป เอามันตก เอ้า มันตกข้างล่างเฉยเลย นี่ เอาไว้ข้างบนละกัน เน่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 ท่านผู้ชม นี่ อย่างงี้ เออ ได้อยู่ แล้วก็วาง นี่ เนียนวะเนียนวะเนียนวะ เฮ้ย เนียนอยู่นะ เนียนปะ เฮ้ยถ้าถ้าเขาไม่ขึ้นมาจริงๆเขาก็ไม่เห็น ถ้าเขาสังเกตไม่ดีก็ไม่เห็นนะท่านผู้ชมว่าปะอ่ะ สมมติถ้าเราเกิดเราเกิดตรงนี้ อ่ะ ใครจะไปสังเกตอ่ะ ใครจะไปดูอ่ะ เนี่ยเนี่ย ถ้าดูอย่างเงี้ยทุกคนจะบอกอะไรปะ อ่ะ เราจะลองเทรดกับคนนี้ดีกว่า แมกมางั้นเหรอ โฟนิกเหรอ อืม ไม่เอา เราจะลองเทรดกับคนนี้นะฮะ เอาไม่เอา จะเทรดกับคนนี้ เออ คนเสื้อดำนั่งดิ เอา อะไรอะเขาไม่อยากเทรดกับเราหรอ เราจะรอเขาเทรดกันก่อนนะครับ ระหว่างนี้นะครับผมเราจะรอนะครับ เราจะรอให้เขาเทรดกันเสร็จก่อน เขาเทรดกันเสร็จแล้ว นั่งดิ นั่งดิ รออะไรล่ะ นั่งไม่ได้ เออ ไม่เอา ไม่เอาคนนี้ จะเอา จะเอาคน คนพันเนี่ย เวลพันเนี่ย จะเอาคนเวลพัน เอาเขาไม่ยอมมาเทรดกับเราท่านผู้ชม งั้นเรากลับโลกหนึ่งกันดีกว่า ไปฟาร์มกันต่อ ต้องรออีกสองชั่วโมงอะกว่าจะแบบไอ้นี่ได้ อาจจะมาถ่ายอีกทีนะครับผม แต่อาจจะลง อาจจะดึก อาจจะลงเป็นช็อตแทนก็ได้ ไปกัน กลับโลกหนึ่งกันดีกว่าท่านผู้ชม เฮ้ย เรามีวิธีกลับโลกหนึ่งแบบง่ายๆนะท่านผู้ชม อันดับแรกนี่ทุกคนดูนะ เราอะต้องอยู่ต้นไม้ตรงนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้มันจะมีต้นไม้มาโล่งๆอันหนึ่งนะท่านผู้ชม แล้วเราก็ให้เปิดฮาคิสังเกตนะ แล้วก็ใช้ skill skill สามของ เอ่อ คิซึเนะ มา สาม สอง หนึ่ง นี่ท่านผู้ชมมันได้จริงๆนะครับผม ตอนนี้เราก็กลับมาที่โลกหนึ่งแล้ว แล้วเราก็จะไปที่ เอ่อ Fountain City กันนะครับผม เมื่อกี้ทุกคนสามารถลองไปทำกันได้นะครับผม แต่ถ้าใครที่ไม่มีผลคิซึเนะก็สามารถใช้ผลที่ทุกคนใช้กันอยู่ได้นะ อย่างพวกผมว่าผลแมกมา เอ่อ ผลแสง แล้วก็พวกผลผลน้ำแข็งอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ ผมลองดู ทำไมเซิร์ฟนี้มันไม่มีแฟรงกี้ล่ะ มีไหม ไม่มี งั้นเราไปเก็บ เอ่อ เราจะชอบไปเก็บเหรียญที่น้ำพุนะท่านผู้ชม ทุกคนเห็นน้ำพุอันใหญ่ปะ ข้างบนอ่ะให้เราขึ้นไป ขึ้นไปชั้นสูงสุดนะฮะ มันจะมีเอ่อไอ้นี่อยู่ มันจะมีกล่อง แนะนำแนะนำเราแนะนำให้ทุกคนใช้แบบ skill รวมกันนะฮะ มันจะเป็นกล่องสีฟ้าอย่างนี้ท่านผู้ชม เก็บมาได้ตั้งสองพันเลยนะท่านผู้ชมสองพันเลย อย่างคุ้ม เกาะเกาะบนฟ้าก็มีนะท่านผู้ชม sky อ่ะไอเกาะ sky อ่ะ ก็มีเหมือนกันแต่ว่าขึ้นไปสูงมากกว่าจะได้นะ แนะนำว่าให้เก็บที่นี่ดีกว่า งั้นเราลองไปเปลี่ยนเซิร์ฟกันดีกว่าท่านผู้ชม เพราะว่า มันไม่มีแฟรงกี้ มาท่านผู้ชม คราวนี้นะครับ เราจะลองมาดูกันว่า แฟรงกี้จะอยู่ไหม แต่ครั้งนี้มีโอกาสที่แฟรงกี้จะอยู่ยากนะ เพราะว่ามันมีคนเราไม่รู้ว่าเขาจะยิงไปหรือยังหรือเขาจะฆ่าไปหรือยังนะ เราจะไปเก็บเหรียญก่อนนะท่านผู้ชม เพราะว่ายังไงเหรียญมันมีทุกตาแน่นอน เพราะว่าบางบางคนเขาก็ไม่รู้ว่ามันมีเหรียญเนาะ นี่แล้วเราจะดูจากตรงนี้เอ้ย มีคนสู้กับแฟรงกี้อยู่ มีคนสู้กับแฟรงกี้อยู่เพิ่งตายนะแฟรงกี้ ฉันจะฆ่าแก โอเคเหลืออีกเยอะเลย อุ้ย sorry ครับเพื่อน อุ้ยเผื่อเผื่อฆ่าเพื่อนเฉยเลย ตกน้ำไปดิ เออ speed เหมือนเดิมท่านผู้ชม speed เออไม่โดนนี่ก็เออ เออไม่โดนอีก เออเรียบร้อยนะครับผมไปเซิร์ฟเวอร์ต่อไปดีกว่า เซิร์ฟใหม่ครับ ไม่รู้จะมี มาส่งอะไรครับเนี่ยแป๊บนึงไปเปิดรถให้ป้าคิวท่านผู้ชม เอื้อ โอ๊ย มา ไม่รู้ว่าเซิร์ฟนี้จะมีเจ้าแฟรงกี้กันอยู่หรือเปล่านะครับ วิเสียง เสียงดังเวอร์ นี่เราจะขึ้นไปบนน้ำพุก่อนนะครับผู้ชม ถ้าสมมติถ้ามันไม่มีแฟรงกี้ยังไงเราก็ยังได้เหรียญสองพันในแต่ละเซิร์ฟ เพราะว่ามันยังมีนี่อยู่นะฮะ มันยังมีเหรียญให้เก็บ แฟรงกี้อยู่ไหม อยู่ไหมไม่เห็นอยู่เลยนะ ไม่ไม่อยู่อีกแล้วว่ะนี่ท่านผู้ชม มันมีเหรียญตรงนี้อีก อันนี้มันเป็นเหรียญไม่ถึงพันนะ นี่ก็ไรแต่เกือบถึงอยู่ เสียใจไม่มีแฟรงกี้อ่ะ แต่เราบอกเลยนะท่านผู้ชม ถ้าใครที่แบบไม่อยาก ถ้าไม่เจอแบบ ไม่เจอแฟรงกี้ใช่ไหมมาฆ่าไอ้พวกมอนตัวนี้ได้ นี่ นี่ตี แต่ว่าถ้าคนอื่นตีอาจจะได้น้อยนะครับผม ถ้าไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่คูณสองนะครับ อ่ะฮะ นี่ ยิ่งทำ quest ไปด้วยยิ่งดีนะ นี่ฆ่าไปเลย ฆ่าไปเลย นี่นี่สองที่ตาย สองที่ตาย
ครับเรียบร้อยแล้วคิวคิว
อะไรอ่ะ อันนี้เราบางทีเราได้หนึ่งพันเลยเพราะว่า เราทำคูณสองอยู่นะครับผม ถ้าใครที่ไม่ได้ทำคูณสองอาจจะได้ร้อยห้าร้อย ประมาณนั้น อืม แล้วเดี๋ยวไปหาซื้อต่อไป เยี่ยม เปลี่ยนเซิร์ฟใหม่แล้วนะครับท่านผู้ชม มาตอนนี้นะครับ นี่ มันจะมี
ก็ใช้ได้เลย
ไซบอกให้เราไหมหรือแฟรงกี้นะครับ อือมันจะมีแฟรงกี้ให้เราไหมเนี่ย หานะและยังไม่เจอเลย นี่ มีกล่องทุกตาเลยท่านผู้ชมเห็นปะแฟรงกี้อยู่ไหม อยู่ด้วยแฟรงกี้ มา ได้เวลาฆ่าแฟรงกี้ อยู่หลังปืน มัดกัดยูเมน หาย หาไม่เจออือ ตอนกลายร่างเป็นซีนี้คือโหดมาก มันไปอยู่ในนั้นน่ะ อุ้ยโดนตกใส่ โดนแฟรงกี้ตกใส่ อืม เยี่ยม
โคราชมาใช่ไหม
ไม่แฟรงกี้ตด
แม่
แฟรงกี้ตด
แม็กกี้อยู่ได้ด้วยโคราช
ถ้ามันไม่มีโคลามันก็ไม่ได้อยู่ ใช่มันชอบโคลามากๆเลย
โคราชก็
แล้วเดี๋ยวมันจะตดให้พวกเราดมโดยที่มันตดจะเป็นกลิ่นโคลา มาฟาร์มพวกมันตก แนะนำว่าให้ฟาร์มพวกมันเยอะๆทุกคน ตีไม่กี่ทีตายเลย อืม ไม่ตาย นี่ แต่นี่อีกสามตัวสุดท้ายแล้วก็จะพอไปหาซื้อใหม่นะฮะ นี่ ตอนนี้อาถึงแค่หกแสนพอแต่มันจะมีปืน อือ ไปกันไปเปลี่ยนเซิร์ฟ เซิร์ฟใหม่นะครับท่านผู้ชม มาดูกันว่าเซิร์ฟนี้จะมี แฟรงกี้ไหม ทุกคนว่ามีไหมให้ทายให้ทายอย่าเพิ่งกอ อย่าเพิ่งมาตอบย้อนหลังด้วยต้องตอบตอนนี้เลย ใครตอบถูกก็ดีใจด้วยนะคะ อุ้ย เฮ้ยมีกล่องมีกล่องทุกตาเลย อันนี้อุ้ยไม่มีแฟรงกี้โห ทำไมแฟรงกี้ไม่ยอมอยู่ให้เราตี ไหน มืดอะ ป้าแฟรงกี้ไม่ยอมอยู่ แฟรงกี้โดนใครฆ่าไปแล้วไม่รู้ นี่ เปลี่ยน เซิร์ฟ โอเคท่านผู้ชมเราเมื่อกี้เราเผลอเราเราไปฟาร์มกันใช่ไหมท่านผู้ชมแล้วประเด็นคือเราฟาร์มเกินหกแสนแล้วนี่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราอาจจะถ่ายตอนนี้อีกก็ได้ตอนสุ่มผลนะครับอาจจะลง short ก็ได้นะก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ขวัญใจrobloxกันด้วยนะครับผมถ้าอยากให้เล่นเกมอะไรหรืออยากให้เล่น map อะไรอยากให้ทำ challenge อะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมอยากให้ทำ อี พี ต่อก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ bye bye และ เอฟ ซี ทุกคนนะขอปิดคลิปกับแฟรงกี้หน่อย bye bye
มัวมัวปลาคิวรักทุกคนนะจ๊ะ